สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Road Rider ครับผม พบกับผมรุดนะครับผม วันนี้ผมก็จะ มาอัปเดตอะไรบางอย่างของ Food Panda นะครับผม นั่นก็คือ ชั่วโมงพิเศษแบบใหม่ที่จะเอามาคำนวณแบตของ Panda นั่นเองนะครับผม เรียกเลยว่า ไม่ตรงประเด็นกับผมเท่าไหร่หมายถึงว่าเวลามันไม่ค่อยเหมาะเจาะเท่าไหร่เลย ไม่ปลื้มมาง่าย <laughs> ก็ชั่วโมงพิเศษวันอังคารถึงวันศุกร์นะครับผมมันจะเริ่มต้น 7 โมงถึง 9 โมงนะครับผม แล้วก็มี 11 โมงถึงบ่ายโมงนะครับผม แล้วก็ไปที่ 6 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ นะแล้วก็ตี 1ถึง ตี 3นะครับถ้าจำไม่ผิดของทุกวันเลยนะอันเนี้ย ตี 1ถึงตี 3ที่เพิ่มเข้ามาส่วนวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์นะครับผมเริ่ม 6 โมงเช้านะครับผมถึง 9 โมง แล้วก็ 10 โมงถึงบ่ายโมงนะครับ แล้วก็ 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม ไปวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ก็ จะมีชั่วโมงพิเศษเยอะหน่อย นะ แต่ก็ต้องลองวิ่งดูครับผมว่ามันจะยังไงแต่ เท่าที่ดูแล้วมันไม่ค่อยเหมาะกับเวลาที่ผมว่างนะครับผม เพราะตอนนี้ ลูกผมปิดเทอมผมอาจจะวิ่งได้ครับผมพอลูกเปิดเทอมตอนเช้าผมต้องไปส่งลูกนะชั่วโมงพิเศษตอนเช้าก็ต้องตัดออกไป ถ้ามันไม่ได้ ชั่วโมงพิเศษมันไม่สามารถวิ่งแบบหนึ่งได้ก็ต้องคงต้องเปลี่ยนค่ายแหละครับผม <laughs> นะผมคนหาเงินนะครับผม <laughs> ไม่ได้ทำคลิปแค่เอาคอนเทนต์อย่างเดียวนะครับผมหลักๆคือหาเงินด้วยครับผม <laughs> จริงตอนแรกที่เขาส่งมานะครับผมไอตอนแรกอะโหผมคิดในใจเลยว่าย้ายแน่นอนนะครับผม <laughs> แล้วก็มันมีการก่อนที่หลังๆมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมส่งอันใหม่มาก่อนที่จะเลือกกะของวันพุธที่ผ่านมา ลืมบอกไปวันนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 4 เมษายน ก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้ผมยังวิ่งแบตหนึ่งอยู่นะครับผม แต่ว่าที่หน้าน่าจะตกแบต2นะครับผม เพราะว่าโดนออเดอร์ผีไป อันนี้พูดตามตรงเลยโดนออเดอร์ผีไปพูดกันตรงๆ มันมีอยู่จริง <laughs> โดนกันเยอะครับผมยิ่งอาทิตย์นี้โดนกันเยอะมากผมโดนแบบ ไม่รู้เลยว่ามีออเดอร์เข้ามาตอนไหน อยู่ดีไปเปิดดูอีกทีหนึ่งคือคะแนนลดแล้วก็เพราะว่าออเดอร์เด้งมาเรารับหมดอะ ของผมนี่ไม่รู้ตัวเลยก็จะมีรุ่นพี่อีกคนหนึ่งครับผมในกลุ่มก็โดนลักษณะเดียวกันกับผมเลยคือรับหมดแต่ไม่รู้ว่าลดไปตอนไหน ผมก็ทักไปถามดิสนะครับว่า คะแนนผมหายไปไหนเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปเลยให้ดูเลยเดี๋ยว เขาบอกว่าช่วง 5:06 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดว่าผมกดรับออเดอร์ไม่ทัน แต่ว่าจริงๆแล้วว่าผมเปิดเห็นตั้งแต่ 5:04 แล้วว่าคะแนนผมลดลงไป มันก็ไม่ตรงกันแล้วครับที่ดิสแจ้งผมมา จะทำไงได้ล่ะครับผมก็ต้องตามนั้นแหละครับไปประท้วงอะไรไม่ได้หรอกครับ รถก็รถไป <laughs> เอาชิปหายแล้วเข้าคนละทาง What the fuck นู่นลูกค้าอยู่ตึกนู้นนะครับผมมาเลนนี้มัวแต่บ่นโอ้ ก็ยังว่าครับเดี๋ยว ไอชั่วโมงพิเศษใหม่เนี่ยเดี๋ยว ลองวิ่งกันอีกทีนึง ถ้า เวลาที่ผมว่างที่สามารถวิ่งได้ มันไม่ได้แบบหนึ่งนะ ก็ คงต้องเปลี่ยนแบรนด์ครับผม ผมต้องลองไปวิ่งอย่างอื่นบ้าง ต้องลองก่อนนะ <laughs> ถ้าอันอื่นหาไหนที่มันเหมาะกับตัวเราอะเนาะ ถ้ามันเหมาะเราก็เลือกอันนั้นแหละ แค่นั้นแหละครับ <laughs> แต่ว่าก็คิดว่าจะต้องลองอยู่เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยว มัน กลัวว่าชั่วโมงพิเศษแบบใหม่นี่มันไม่รู้ว่ามันจะคิดว่าแบบหนึ่งมันจะขึ้นยากขนาดไหน ยังบอกไม่ได้ครับผมต้องลองวิ่งดู แล้วอาทิตย์ต่อไปก็เป็นอาทิตย์หนึ่งที่ผมวิ่งแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์สงกรานต์ก็ หยุด ยาวอีกแหละ <laughs> แบตร่วงอีกแหละ วันนี้ก็ครึมๆนะไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า โอเคผมขออนุญาตไปส่งอาหารก่อนนะครับผม ถึงแล้ว โอเคครับผมก็ส่งอาหารให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับผมเรามาบ่นกันต่อคลิปนี้กูจะบ่นอย่างเดียว <laughs> แหมมันเสียลมจริงโดนออเดอร์ผีเลย <laughs> นะผมก็อย่างที่บอกผมรู้สึกเหมือนโดน โกงเงินอ่ะ <laughs> ก็เราตั้งใจวิ่งอย่างสดิบดีครับผม นี่มันทางลัดได้นี่หว่า มีทางลัดอยู่ นะไม่ต้องวิ่งอ้อมตาม GPS <laughs> อารมณ์เหมือนโดนโกงเงินอ่ะจริงๆนะผมคิดอย่างนั้นจริงเพราะว่าโห มันอาจจะต่างกันแค่ตัวละ3 บาทนะครับผมแต่อย่าลืมว่าอาทิตย์หนึ่งวิ่ง100 กว่าตัว นะงาน วิ่งกัน นะยิ่งอาทิตย์หน้าเนี่ยผมเลือกไว้เยอะด้วย วันหนึ่ง9 ชั่วโมง10 ชั่วโมง11 ชั่วโมงเงี้ย มันต้องมีแหละอาทิตย์หนึ่งไม่ต่ำกว่า150ตัวแน่นอน ฟันธง แล้วไม่ได้หยุดเลยนะเลือกไว้ทุกวันเลย150ตัวต่างกันตัวละ3 บาทปาเข้าไปเท่าไหร่ล่ะ300 355 450 บาทค่าน้ำมัน4 วัน ใช่ไหมล่ะ ค่าน้ำมันผมวันละ100อ่ะ เยอะนะถึงแต่แค่3 บาทนะ เนี่ย เสียลมเลยครับเจออย่างนี้นะ แค่เรา ทักถามไปเวลามันก็ไม่ตรงกันแล้ว <laughs> กับคำตอบที่ได้แต่มันก็ไม่ใช่ความ ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ความผิดดิสนะครับเขาแค่เช็คให้ ดิสเขาเช็คให้ก็โอเคแล้ว เขาบอกว่าในระบบมัน บอกอย่างนั้นนะ อีกอย่างหนึ่งก็ที่เล็งๆแบรนด์อื่นไว้ก็เพราะว่า มันจะหน้าฝนแล้วด้วย บอกเลยว่าหน้าฝนนี่แพนด้าลำบากที่สุดนะครับ ถามว่าทำไมถึงลำบากที่สุด ก็แบรนด์อื่นก็ต้องตากฝนเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าแบรนด์อื่นเนี่ย Grab LINE MAN Robinhood อะไรพวกเนี้ย คุณจะเริ่มตอนไหนคุณก็เริ่มนะครับผม คุณจะหยุดตอนไหนคุณก็หยุดได้ แต่แพนด้าเมื่อเลือกกามาแล้วมันต้องวิ่งครับประเด็น <laughs> ถ้าไม่วิ่งขอเบรกอย่างเงี้ยครับผมเสียคะแนนอีก ปีที่แล้วเนี่ยผมลุยนงลุยน้ำมา ผมไม่เก็บรูปไว้เลยเดี๋ยวขึ้นให้ดูเนี่ย เนี่ยครับอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ <laughs> น้ำท่วมมันต้องฝ่าไปบางทีไปไม่ถึงลูกค้าก็ต้องแคนเซิลอีกเสียเวลา ไปเข้าไม่ได้บางทีอ่ะมัน รถคันเก่าผมมันเจลาโต้นะครับมัน คันเล็กๆต่ำๆ <laughs> คันเล็กๆต่ำๆนะครับผมมัน ไม่ได้อ่ะ <laughs> มันลุยน้ำไม่ค่อยได้อ่ะ ก็เจ๊งกระบงไปแล้ว <laughs> ก็อย่างที่ว่าแล้วครับหน้าฝนแพนด้ามันต้องโอ้โหเราวิ่งลำบากนะเลือกกามาแล้วฝนตกหนักแค่ไหนก็ต้องวิ่ง ลำบากครับสู้แบรนด์อื่นไม่ได้สะดวกสบายกว่า ในส่วนของความยืดหยุ่นนะของการเริ่มงานของการทำงานนะ เดี๋ยวนะผมหาลูกค้าก่อน นั่นแหละครับผม ส่งออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้ว ก็จริงๆก็อยากจะฝากให้ ผู้พัฒนาแอปของ Panda เนี่ยครับผมช่วย แก้ไขปัญหาการออเดอร์ผีด้วย <laughs> ช่วยหาทางช่วย แก้ปัญหาให้มันไม่มีมันมีปัญหามานานมากครับออเดอร์ผีเนี่ยผมไม่ได้โดนครั้งแรกนะครับ <laughs> ผมก็โดนครั้งที่2ที่3แล้วมั้ง <laughs> แต่ละครั้งโดนก็แบตร่วงแบตร่วง นะ อย่าให้มันมีปัญหาอย่างนี้เลยครับผม <laughs> น่าอายแหม แอปออกจากมาตรฐาน นะช่วยพัฒนาให้มันโอเคโอเคหน่อยนะครับผมฝาก ถึงผู้เกี่ยวข้องด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้ <laughs> มันถึงหูนะครับผม <laughs> ต้องเห็นใจกันนิดนึงครับผม อย่างน้อยเราตั้งใจทำงานเรารับทุกออเดอร์อย่างเงี้ยก็ นะตอบสนองกัน ในทางที่ดีครับผมไม่ใช่มาโดนออเดอร์ผีเสียคะแนนโดย แบบฟรีๆอ่ะ อยู่ดีๆเหมือนโดนลดเงินเลย ทำงานร่วมกันนะครับผมน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับผม <laughs> ก็น่าจะช่วยกันนิดนึง นะ ฝากไว้ให้คิด <laughs> เอาเป็นว่าคนที่ วิ่งอยู่นะผมก็ลองตัดสินใจดูครับผม อันไหนมันเหมาะกับตัวเราไม่เหมาะกับตัวเรานะครับผมแบรนด์ไหนเหมาะกับตัวเราแบรนด์ไหนไม่เหมาะ ตอนนี้เราสมควรจะวิ่งแบรนด์ไหนก็ต้องศึกษาดูกันดูครับผม ผมเองก็เหมือนกันแหละครับผม ก็ต้องลองเลยผมมี โรบินฮูดแล้ว สมัครไว้นานแล้วครับผมก็วิ่งอยู่เรื่อยๆอยู่แต่ยังไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับ โรบินฮูดนี่ ก็ สมัครไว้นานแล้ว แล้วก็ LINE MAN ก็สมัครไปแล้ว LINE MAN ก็สมัครไปแล้ว รอเขาไอ้นี่อยู่ ยืนยันอยู่สมัครไว้เมื่อวานเนี่ย <laughs> เมื่อวานพอดีเห็นโซนกรุงเทพเลือกได้ก็เลยเลือก เพราะว่าช่วงแรกที่เพื่อนผมวิ่งกันก็คือใบขับขี่ผมขาด <laughs> สมัครไม่ได้อันนี้สมัครได้แล้วทำใบมาแล้ว ทำใบขับขี่มาแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมบริษัทนะครับผมถ้าคลิปนี้มันถึงหูนะครับผม ฝากด้วยครับผมการแก้ไขปัญหาการ ออเดอร์ผีเนี่ยครับผม อย่าให้มันได้มีอีกครับผม อาทิตย์นี้โดนกันเยอะครับผมแค่ในกลุ่มผม 5-6 คนที่ยังเหลือวิ่งอยู่เนี่ยโดนไป5คนรอดอยู่คนเดียว มันก็เยอะแล้วนะครับ เหมือนตั้งใจเลย <laughs> มันมีหลายแบบนะครับผมแบบ ของผมเนี่ยคือไม่รู้ตัวเลยว่ารับโดนตอนไหน อะไรอย่างเงี้ยแต่เผอิญว่าไปเปิดเจอพอดีอีกแบบหนึ่งงานเข้ามาแล้วกำลังวิ่งไปแล้วอยู่ดีออเดอร์เด้งออกไป ออเดอร์เด้งหายไปเฉยเนี่ยแล้วก็คะแนนลด นะครับผมฝากดูด้วยนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วครับผม